สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการลั่ง ซี เอช ครับ วันนี้พบกับผมในเกม WarRobot อีกเช่นเคยนะ แต่คลิปนี้ครับผมไม่ได้โผล่หน้าโผล่ตามให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ เพราะว่าเมื่อคืนนั้นเล่นเอาหลายรอบครับ stream มันเด้งก็ต้องขออภัยด้วยนะ คลิปนี้ครับผมจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีฮะนะครับ ก็ประกาศช้าไปนิดนึงนะครับผมแต่ว่ารายชื่อหรือ ไอ ดี นั้นผมได้ส่งทาง จี เอ็ม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาเล่นให้เพื่อนได้รับชมกัน แล้วก็มาประกาศรายชื่อให้เพื่อนได้ทราบกันว่าผู้โชคดีทั้งห้าท่านที่ได้รับ Needle นะครับหรือปืนฉมวกขนาดเล็กนั้นมีใครกันบ้าง โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปลุยกันในเกม แล้วก็จะไปประกาศผลช่วงท้ายคลิปกันเลยครับผม เอาแล้วครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เป็นเกมยึดจุดสัญญาณบอกได้เลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดุเดือดเลือดพล่านครับ แล้วผมก็มีการพลิกเกมอย่างหนักเลยนะ ขั้นต้นนะเราใช้เจ้าลิงก์ครับในการยึดจุดสัญญาณนะ อยู่ในภารกิจครับผม ก็คือภารกิจต้องใช้หุ่นของยันดีนั้น ยึดจุดสัญญาณครับผมนะไปครับทำตามภารกิจของเราไปเรื่อยๆฮะ คลิปนี้นั้นบอกได้เลยว่าดุเดือดเลือดพล่านฮะ ไป ลิงก์นั้นผมติดเป็นปืนลูกซองระเบิดครับนะเริ่มต้นเกมมาก็ยังสูสีดูดีฮะนะครับ ก็ยังไม่เห็นแววว่าจะเกิดอุ้ยจังหวะนี้โดนยิงครับผมนะ ยิงสวนเลยครับผมจังหวะนี้ฮะไม่ได้สนใจอยู่แล้วครับเฮ้ยเจ้าสกายลอสนะครับ บอกได้เลยว่ามันเป็นตัวที่อึดถึกทนจริงๆครับ ตอนที่เป็นลูกบอลนะ ถึงจะโดน nerf ไปแล้วอะไรไปแล้วนะครับ แต่ว่าใช้ได้อย่างดี และตอนนี้นะครับมันเปิดให้เราผลิตได้แล้วนะครับ น้องๆคนไหนนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีเนี่ย ไปผลิตกันได้เลยนะ คุ้มค่าครับ ใช้เล่นแล้วก็ใช้ยึดจุดสัญญาณได้อย่างดีมากๆนะ คุ้มจริงๆครับตัวนี้ฮะ ต้องหามาติดทีมเอาไว้เลยนะ ผมเนี่ยมีครับ แต่ว่าไม่ได้เอามาใช้ครับ โอ้จังหวะนี้โดนยิงฮะ ลิงโดนลิงยังหนักแล้วตอนนี้โดนล็อกขาครับผมไอ้ท่าทางจะไม่รอดครับ เรียบร้อยฮะ สถานการณ์เริ่มไม่ดีแล้วครับผม ศัตรูนั้นโถมเข้ามาครับ จุดสัญญาณนั้นก็โดนยึดนำไปแล้วครับ นะ แต่เพื่อนๆของเรานั้นก็ยังสู้ครับ ต่อไปดูอิมุกิบ้างครับผม เนื่องจากว่าเอาปืนไปให้เจ้าฟาฟเนียขอยืมครับ อิมุกิเลยต้องใช้ปืนลูกซองระเบิดครับ จริงๆแล้วก็ ตัวคนขับนั้นไม่ได้ทำมาเพื่อ สำหรับปืนลูกลูกซองไฟระเบิดนะ โดรนก็ไม่เหมาะด้วยนะครับผมเนี่ย พอเรายิงเป็นชุดปุ๊บ ลูกซองระเบิดเราจะหยุดยิงครับนะ แต่โดรนของเราก็จะหยุดยิงไปด้วยครับ นี่คือข้อเสียในการเลือกใช้โดรนนะทุกคนนะครับ ก็บอกให้เพื่อนได้รับทราบนะครับ แต่ผมจำเป็นต้องใช้ไปก่อนนะ ตามนี้เลย ไปครับ ยังถูสีดูดีกันอยู่ฮะ นี่ยังไงครับผม อุ้ยแล้วโดนยิงครับ นี่ฮะ โอ้โห ขนาดปิดตาอยู่นะครับผมเขาน่าจะมีโมดูลเปิดตานะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนที่ยิงผมโอ้โห ไอตัวนี้ยิงอยู่บนหลังคาครับผมอ่ะ โผล่มาก็โดนยานแม่กันเลยทีเดียวฮะเจ้ามานะครับ หมาก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่เล่นได้โคตรดีครับสนุกสนานกันเลยทีเดียวแต่ตอนนี้โดนหนืดครับติดกาวดักหนูจากยานแม่ครับ ถ้าทางจะไม่รอดครับแล้วตอนนี้ผมเสียหุ่นไปเนี่ย หลายตัวแล้วนะโอ้โหสถานการณ์เริ่มย่ำแย่ครับจุดสัญญาณโดนนำครับหลอดแถบนั้นเริ่ม ลดลงเรื่อยๆฮะ ไปครับ ยังทำแบบใจดีสู้เสืออยู่ครับต่อไปเรามาดูฟาฟเนียกันบ้างฮะหลังจากที่เมื่อวาน stream ฟาฟเนียแทบจะไม่ได้เล่นฟาฟเนียเลยนะทุกคน <laughs> มัวแต่สนุกสนานกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางคอมเมนต์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะนะครับบอกตรงเลยว่าเมื่อวานนี้ครับเป็นการเล่นที่ผมเปิดกล้องคุยกับเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็เล่นไปด้วยเป็นอะไรที่สนุกมากๆนะเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปชมย้อนหลังกันได้แล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อวาน stream เด้งนะครับมันชมสดๆต่อเนื่องไม่ได้ครับ นะก็สามารถดูย้อนหลังกันได้แล้วนะ ทั้งสามช่วงเลยนะครับผมก็อย่าลืมไปรับชมกันบอกได้เลยว่าสนุกมากๆครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นกันเองสุดๆนะกับ เอฟ ซี แล้วก็น้องๆสมาชิกแล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามารับชมกัน ไปต่อฮะฟาฟเนียก็ถือว่ายังทำงานได้ดีครับตอนนี้ยังไม่แตกนะ จุดสัญญาณนั้นเสียเปรียบอย่างหนักครับตอนนี้ฮะ นะครับ จุดเด่นคลิปนี้ครับจะพาไปดูไททันนะครับอินทรานะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ครับมีน้องๆขอมาบอกอยากจะให้เล่นอินทราวัชระให้ดูอีกสักรอบนะแต่ก็ไม่มีโอกาสครับเล่นแล้วจังหวะไม่ดีเดี๋ยววันนี้ครับจะเอามาลงให้เพื่อนๆได้รับชมกัน อือหือน่าโดนลุมครับ โดนลุมแบบนี้มันจะไม่ไหวนะครับนะครับนี่ฮะฟาร์มนี้โดน nerf ครับก็คือโล่นั้นหมดเร็วมากนะครับ แล้วก็เวลาในการบินนั้นน้อยลงแต่ไม่ใช่น้อยลงสิบินได้ช้าลงนะครับเวลาเราบินแต่ยังไงครับเกือบจะชิวคิวได้ไหม นี่ฮะแต่ความแรงของอาวุธในตัวนั้นก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ โอ้จังหวะนี้ไม่ไหวนะครับนี่พระเอกของเรามาแล้วครับผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ผมจะทำการเปลี่ยนเกมนะครับ ให้ได้นะครับตอนนี้มาเผชิญหน้ากับลูชาดอฮะ ยิงฟรีไปก่อนครับอ้าว ผมไม่ใช่ครับผมผมพูดผิดตัวที่ทีครับมันเป็นเคปลี่ เห็นหัวกลมๆมนๆครับโอ้โหแล้วโดนลูชาดอยิงแบบนี้ครับ นิดเดียวครับผมอือหือ นะครับ spear ของผมนั้น Mark สองเลเวลเจ็ดยิงใครไม่เข้าเลยนะทุกคน นะครับเนี่ยยิงเป็นไททันแล้วแบบโอ้โหแล้วเลย นะครับ ตอนนี้ spear ของผมมันยิงใครไม่เข้าจริงๆฮะ spear ต้องอัปเกรดอย่างหนักเลยครับผมให้แบบเลเวลสูงๆจริงๆครับถึงจะ ใช้งานได้ดีฮะตอนนี้ทำท่าเหมือนจะแพ้แล้วนะ ผมเหลือไททันเพียงตัวเดียวครับอันนี้มาแล้วครับผมอินทราครับพร้อมกับวัชระ เพื่อนๆดูจุดนี้ให้ดีครับนี่ฮะ ผมเข้ามาบวกกับไททันถึงสองตัวฮะเป็นลูชาดอครับเปิดก่อนได้เปรียบครับ ซัดตัวแรกก่อนเลยฮะบึ้มบึ้มยังไงฮะปิดตาแล้วครับผมนี่เรียบร้อยฮะ เสร็จไปหนึ่งตัวแล้วครับผม ต่อไปตัวที่สองครับกระโดดหนี กระโดดหนีตัวนี้รู้สึกว่าจะใช้ปืนเป็นลำโพงครับหน้ามันไม่ใช่ปัญหาครับถ้าเราโดนลำโพงรัวๆเนี่ยเราหายตัวครับ เพื่อลด damage ได้ครับแบบนี้ฮะเชื่อมโยงเพิ่มเลือดแล้วก็ยิงครับเรียบร้อยฮะ จัดการลูชันดองไปสองตัวเลยครับรวดเดียว ก็เรียกได้ว่าอินทรานั้นโอเคมากๆและตอนนี้ศัตรูนั้นเหลือผู้เล่นเพียงแค่สองคนเท่านั้นครับ ทีมเรานั้นเหลือครบเลยนะเออ ดูเลยครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับนี่ฮะ ดูตอนนี้แล้วไม่น่ามีปัญหาครับนะ เพราะว่าเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห จำนวนผู้เล่นเราเยอะกว่ามากครับเขาเหลือแค่สองคนนะครับ อุ้ยโอ้โหเจ้าตัวนี้เจอแองเกิลก็จะยากหน่อยครับ เพราะมันหายตัวนะครับหลบ damage ได้ทำให้ผมยิงไม่ค่อยโดนด้วยครับนี่ฮะโดยความเร็วที่เหนือชั้นนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงแล้วเพื่อนๆของเรานั้นก็คอยทยอยแตกไปได้ยังไงก็ไม่เข้าใจครับ นะ นะครับผู้เล่นอ้าวเขามีผู้เล่นเพิ่มเติมขึ้นมาอีกคนหนึ่งครับผมแสดงว่าซุ่มฮะ ประมาณซุ่มครับแล้วยังไงฮะเลือดผมลดลงไปเยอะมากๆครับ อินทรายิงตูมเรียบร้อยครับ triple kill นะครับ triple kill ฮะจุดสัญญาณยังเป็นฝั่งเราอยู่ครับแต่บอกได้เลยว่าเฮ้ยทำไมดูเหมือนของเรามันลดเร็วจังเลยอะ เออนำมาตั้งนานนะครับผม ตอนนี้ครับแถบนะครับแถบสีนั้นสูสีมากๆครับผู้เล่นเราเหลือสามครับศัตรูนั้นเหลือสามเท่าครับ และตอนนี้ผมเห็นผู้เล่นนั้นเหลืออยู่แค่สองคนนะ ศัตรูนั้นมีสามครับกลับมาเสียเปรียบครับและอินทราผมกำลังโดนยิงอย่างหนักนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้ครับโอ้โหนึกว่าใครครับเจอซีเรียสครับโอ้โหแตกเลย เจอซีเรียสครับทุกคนเดินออกมาตรงนี้นึกว่าเป็นหุ่นธรรมดาครับ สุดท้ายเป็นไททันซีเรียสฮะ ถ้าเจอกันจังหวะเลือดน้อยแบบนี้ผมสู้ไม่ไหวนะครับแต่ นี่นะครับขอให้เพื่อนเรายังอยู่ได้จบอ้าวเรียบร้อยครับเกมก็จบลงฮะก็เป็นการพลิกเกมครับของเจ้าปลาหมึกครับราชาปลาหมึกอินทราของเรานั้น เอ่ออินดราอินดานะครับผม ทำได้อย่างดีโอเคฮะเดี๋ยวเรามาประกาศรายชื่อผู้โชคดีกันเลยดีกว่าครับ นะครับก็มาที่เว็บไซต์ใหม่ของเราครับ เว็บไซต์นี้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์การปั่นนะทุกคนก็คือกดปุ๊บก็จะเห็นรายชื่อผู้โชคดีกันเลยนะครับมีผู้โชคดีที่ทำถูกเพียงแค่หนึ่งร้อยแปดท่านครับและผู้โชคดีคนแรกก็คือคุณเหมียวคุงครับผมน่าจะเป็นคนไทยนะครับขอบคุณครับขออนุญาตเช็ค ไอ ดี สักแป๊บหนึ่งนะฮะ ดูซิว่าถูกต้องตามกฎระเบียบไหมนะครับ โอเคฮะเช็ค ไอ ดี เรียบร้อยนะครับเขายังไม่เคยได้รับของรางวัลนะ นะครับผมก็เป็นผู้โชคดีท่านแรกฮะ คุณเหมียวคุงถ้าอ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยนะ เหมียวโอคุงหรือเหมียวคุงอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูผู้โชคดีคนต่อไปครับผม มาแล้วฮะผู้โชคดีคนต่อไปก็คือคุณพนาวันครับบัวพิษนะครับผมคุณพนาวันบัวพิษครับก็เป็นผู้โชคดีที่ใช้ระบบ Android ทำถูกต้องครับมี แฮชแท็ก Rungch แบบนี้ครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะเฮ้ยเป็นคนไทยนะครับผมนี่ นะครับชื่อไทยแบบนี้ยังไงก็ไทยแล้วครับผมสองคนแล้วนะที่เป็นน้องๆหรือเป็นเพื่อนๆคนไทยครับเดี๋ยวเรามาดูคนที่สามครับผม คนที่สามนี่คือคุณถาปนิกครับคุณถาปนิกนะครับถ้าอ่านผิดยังไงขออภัยนะอ่านแบบไทยจ๋าๆเลยครับถาปนิกก็น่าจะเป็นคนไทยครับเขาบอกว่าขอบคุณครับสำหรับข้อมูลดีๆและคลิปสนุกๆครับผมโอเคขออนุญาตเช็ค ไอ ดี แป๊บแต่เท่าที่ดูนะครับผมโปรไฟล์นั้นไม่น่าจะมีปัญหานะครับผมไม่น่าจะ ผมว่าผมจำได้นะครับใครที่เคยได้แล้วได้ยังนะ แต่ก็ต้องเช็ค ไอ ดี ก่อน นะครับโอเค คุณเป็นผู้โชคดีในครั้งนี้นะครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปกันเลยครับด้วยความรวดเร็ว คนต่อไปก็คือคุณสมศักดิ์ครับเฮ้ยนี่คนไทยหมดเลยหรือเปล่าเนี่ยสี่คนแล้วนะครับผม คุณสมศักดิ์ ชัยมงคลครับ อาจจะเขียนผิดหรือเปล่านะอาจจะเป็นชัยมงคลแต่ว่า อาจจะพิมพ์ผิดเป็นมีสระอุติดมาด้วยนะชัยมงคล <laughs> นะครับผมก็ใช้ระบบ Android อยากได้มากครับนะ เขาบอกว่าอยากได้มากครับก็โอเคคุณเป็นผู้โชคดีในครั้งนี้นะครับได้รับแน่นอนครับสำหรับเจ้า Needle นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการเล่นและนำไปใช้ให้ได้ผลประโยชน์สูงสุด เดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปฮะน่าจะเป็นคนสุดท้ายกันแล้วหรือเปล่านะครับ น่าจะครบห้าท่านกันแล้วนะ อ้าวคุณชัยโยแมวคุงนี่ครับผม คุณชัยโยแมวคุง <laughs> ไม่รู้จะโชคดีไปไหนขนาดเปลี่ยนเว็บในการสุ่มนะครับแต่คุณชัยโยนั้นได้อิมุกิไปแล้วนะครับก็ยังไม่พ้นกฎกติกานะครับครั้งนี้คุณชัยโยไม่ได้ของรางวัลนะครับต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเพราะว่าต้องเว้นระยะครับคนที่ได้แล้วนะครับ ต้องเว้นระยะสองรอบครับ นะครับครั้งต่อไปถึงจะมีโอกาสได้นะคุณชัยโยครั้งนี้ยังไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปจับผู้โชคดีคนใหม่กัน นะครับคนที่ห้านะครับคนใหม่ไป จับอีกสักหนึ่งท่านครับอ้าวมาแล้วครับผมผู้โชคดีท่านสุดท้ายก็คือคุณกาย นะครับ คุณกายของเราก็เป็นที่คุ้นเคยฮะเข้ามาดู stream เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาคุยกันค่อนข้างบ่อยนะครับเขาบอกว่าขอบคุณครับพี่หลังนะครับคลิปนี้รู้สึกชิลๆสนุกสนุกสบายๆเป็นกันเองดีครับอ่าใช้ระบบ iOS นะโอเคเรียบร้อยครับผม สุดท้ายครับการประกาศผลรางวัลก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะสนุกสนานกันแล้วก็ได้รับรางวัลเป็นที่พึงพอใจกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับผม กด Subscribe ใครที่ยังไม่กดติดตามครับจะได้เข้ามาร่วมสนุกกันนะครับทั้งทาง stream และทางคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ donate มาทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น Super Thanks หรือการขอบคุณใต้คอมเมนต์นะครับที่มีคำว่าขอบคุณนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือการ stream ครั้งหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับผม